วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่อง องค์ประกอบของระบบสุริยะ จากการศึกษาของนักดาราศาสตร์ทำให้ทราบว่า ในห้วงอวกาศที่กว้างใหญ่นอกโลกของเรานี้ มีกลุ่มของดาวฤกษ์ต่างๆมากมายหลายกลุ่ม รวมทั้งฝุ่นแก๊ส และวัตถุท้องฟ้าอื่นๆ อยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่อย่างมีระบบ ด้วยแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน นักดาราศาสตร์เรียกกลุ่มดาวฤกษ์จำนวนมากมายหลายๆกลุ่ม รวมทั้งฝุ่น แก๊ส และวัตถุท้องฟ้าอื่นๆ ที่อยู่รวมกันนี้ว่า ดาราจักร หรือกาแล็กซี่ นักดาราศาสตร์พบว่า ดาราจักรมีจำนวนมากมาย และมีรูปร่างแตกต่างกัน บางดาราจักรมีรูปร่างคล้ายกังหัน บางดาราจักรมีรูปร่างเป็นวงรี บางดาราจักรไม่มีรูปร่าง ซึ่งดาราจักรสำคัญที่เราควรศึกษาในชั้นนี้ คือดาราจักรทางช้างเผือก เพราะเป็นที่ตั้งของระบบสุริยะของเรา ระบบสุริยะ คือระบบดวงดาวที่ตั้งอยู่บนแขนของดาราจักรทางช้างเผือก ซึ่งเป็นดาราจักรหนึ่งในเอกภพ ระบบสุริยะมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ซึ่งดวงอาทิตย์จะมีแรงดึงดูดสูงมาก จึงดึงดูดดวงดาวและวัตถุท้องฟ้าต่างๆให้โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ ระบบสุริยะประกอบด้วยดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง มีดาวบริวารของดวงอาทิตย์ คือดาวเคราะห์แปดดวง ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน นอกจากนี้ยังมีดาวบริวารของดาวเคราะห์ต่างๆ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง อุกกาบาต และวัตถุท้องฟ้าอื่นๆ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะ และเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ขนาดเล็กเมื่อเทียบกับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆบนท้องฟ้า แต่เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกที่สุด จึงปรากฏให้เราเห็นเป็นดวงกลมโตบนท้องฟ้าของโลกเพียงดวงเดียว ขณะที่ดาวฤกษ์ดวงอื่นๆปรากฏเป็นจุดสว่าง เพราะอยู่ไกลจากโลกมาก ดวงอาทิตย์เป็นดาวที่มีรูปร่างทรงกลม และมีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง หนึ่งร้อยเก้า เท่า บนดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิสูงมาก จึงทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บนดวงอาทิตย์ บริวารของดวงอาทิตย์ บริวารต่างๆของดวงอาทิตย์จะโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ ประกอบด้วยดาวเคราะห์ทั้งแปดดวง ดวงจันทร์บริวารของดาวเคราะห์ และวัตถุท้องฟ้า ได้แก่ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง และอุกกาบาต รวมถึงวัตถุท้องฟ้าอื่นๆ หนึ่ง ดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ ปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมด แปด ดวง นักดาราศาสตร์ได้แบ่งดาวเคราะห์ตามคาบการโคจร และลักษณะพื้นผิวไว้ดังนี้ แบ่งตามคาบการโคจร ดาวเคราะห์วงใน คือดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงมีคาบการโคจรสั้นกว่าโลก ได้แก่ดาวพุธและดาวศุกร์ ดาวเคราะห์วงนอก คือดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงมีคาบการโคจรยาวกว่าโลก ได้แก่ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน แบ่งตามลักษณะพื้นผิว ดาวเคราะห์หิน คือดาวเคราะห์ที่มีพื้นผิวแข็งเป็นหิน และมีชั้นบรรยากาศบางๆห่อหุ้มไว้ ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ดาวเคราะห์แก๊ส คือดาวเคราะห์ที่เป็นแก๊สทั่วทั้งดวง อาจมีแกนหินขนาดเล็กอยู่ภายใน ได้แก่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ดาวเคราะห์ดวงที่หนึ่ง ดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งแปดดวง มีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ที่เป็นดาวบริวารของโลกเล็กน้อย และเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ดาวพุธโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาเกือบเท่ากับเวลาที่ใช้ในการหมุนรอบตัวเอง จึงทำให้ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์มีความร้อนมาก ส่วนอีกด้านหนึ่งเย็นจัด ดาวพุธจึงได้ชื่อว่าเป็นเตาไฟแช่แข็ง เราสามารถมองเห็นดาวพุธได้ด้วยตาเปล่าทางทิศตะวันออก ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะเริ่มขึ้นครึ่งชั่วโมง และมองเห็นทางทิศตะวันตกหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกครึ่งชั่วโมง สอง ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่สอง มีขนาดใกล้เคียงกับโลกมากที่สุด ดาวศุกร์จึงได้รับฉายาว่าเป็นฝาแฝดกับโลก ดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งแปดดวง เนื่องจากมีบรรยากาศที่หนาทึบ จึงดูดกลืนความร้อนของดวงอาทิตย์ไว้ และทำหน้าที่เหมือนเรือนกระจก ทำให้ดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงกว่าดาวพุธ จากการสำรวจโดยยานอวกาศ พบว่า ดาวศุกร์มีพื้นผิวแห้งแล้ง มีสภาพบรรยากาศหนาแน่นเป็น เก้าสิบ เท่าของโลก และมีแก๊สส่วนใหญ่เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และไอของกรดกำมะถัน แต่ไม่มีแก๊สออกซิเจนและไอน้ำ ดาวศุกร์ปรากฏสว่างที่สุดในดาวเคราะห์แปดดวง เราจะมองเห็นดาวศุกร์ขึ้นทางทิศตะวันออกตอนเช้าก่อนสว่าง สามชั่วโมง หรือตอนใกล้รุ่ง เรียกว่าดาวประกายพฤกษ์หรือดาวรุ่ง และจะมองเห็นอยู่ทางขอบฟ้าด้านทิศตะวันตก หลังดวงอาทิตย์ตก สามชั่วโมง เรียกว่าดาวประจำเมือง สาม โลก โลกเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่สาม โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีสีน้ำเงิน และมีพื้นผิวส่วนใหญ่ปกคลุมไปด้วยน้ำ สามในสี่ของพื้นโลก ซึ่งไม่ปรากฏมีอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่น โลกจึงได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์แห่งพื้นน้ำ โลกมีดวงจันทร์เป็นบริวารหนึ่งดวง ซึ่งเป็นบริวารเพียงดวงเดียวของโลกที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด ดวงจันทร์มีความสว่างรองจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ และโคจรรอบโลกหนึ่งรอบ ใช้เวลาเท่ากัน คือ ยี่สิบเก้าจุดห้า วัน จึงทำให้คนบนโลกมองเห็นพื้นผิวของดวงจันทร์เพียงด้านเดียว โลกโคจรเป็นวงรีรอบดวงอาทิตย์ แกนของโลกเอียง ยี่สิบสามเศษหนึ่งส่วนสอง องศา กับแนวตั้งฉากกับระนาบทางโคจรรอบดวงอาทิตย์ จึงทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆบนโลก ด้วยเหตุนี้โลกจึงมีสภาวะที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ดังนั้นโลกจึงเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ สี่ ดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่สี่ ซึ่งพื้นผิวของดาวอังคารมีร่องรอยการไหลผ่านของน้ำ จึงเชื่อกันว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิต แต่จากการสำรวจของยานไวกิ้งหนึ่งและสองของประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าดาวอังคารมีลักษณะพื้นผิวสีแดง เต็มไปด้วยก้อนหิน มีหุบเหวลึกและกว้างใหญ่ แต่ตรวจไม่พบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตใดๆ ดาวอังคารได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์แดง เนื่องจากพื้นผิวของดาวอังคารมีสนิมเหล็กจำนวนมาก สีผิวของดาวจึงออกไปทางสีแดง ห้า ดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ห้า และมีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ โดยมีเนื้อสารมากที่สุด และมีความหนาแน่นน้อย เพราะเป็นดาวเคราะห์แก๊ส ดาวพฤหัสบดีมีวงแหวนเช่นเดียวกับดาวเสาร์ แต่มีความเลือนลางและมีขนาดเล็กกว่ามาก ดาวพฤหัสบดีมีอัตราการหมุนรอบตัวเองเร็วที่สุดในระบบสุริยะ และจากการสำรวจของยาน Voyager หนึ่ง และ สอง ของประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าบนดาวพฤหัสบดีมีจุดแดงขนาดใหญ่เป็นวงอยู่ทางด้านซีกใต้ของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นกลุ่มแก๊สร้อนหมุนวนด้วยความเร็วสูง หก ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่หก และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองรองจากดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์เป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อยมาก ซึ่งมีความหนาแน่นเพียง ศูนย์จุดเจ็ด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งน้อยกว่าน้ำ จากการสำรวจของยาน Voyager หนึ่ง และ สอง พบว่า ดาวเสาร์มีวงแหวนเจ็ดชั้นใหญ่ๆ และมีวงแหวนเล็กๆซ้อนกันอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของดาวเสาร์ วงแหวนนั้นคืออนุภาคน้ำแข็งและก้อนหินที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง เจ็ด ดาวยูเรนัส หรือดาวมฤตยู ดาวยูเรนัส หรือดาวมฤตยู เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่เจ็ด มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สาม รองจากดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ มีขนาดเกือบครึ่งหนึ่งของดาวเสาร์ และมีขนาดใหญ่กว่าโลก ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่ถูกค้นพบโดยอาศัยกล้องโทรทัศน์ ซึ่งถูกค้นพบเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ โดยวิลเลียมเฮอร์เชล ดาวยูเรนัสมีดวงจันทร์บริวารที่ถูกค้นพบแล้วรวม ยี่สิบเจ็ด ดวง จากการผ่านไปสำรวจของยาน Voyager พบว่าดาวยูเรนัสมีวงแหวนบางๆ สิบ ชั้น บรรยากาศของดาวยูเรนัสประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจน ฮีเลียม มีเทน และอะเซทิลีน และเนื่องจากแก๊สมีเทนในบรรยากาศชั้นบนดูดซับแสงสีแดงเอาไว้ จึงทำให้เรามองเห็นดาวยูเรนัสมีสีเขียว แปด ดาวเนปจูน หรือดาวสมุทร หรือดาวเกต ดาวเนปจูน หรือดาวสมุทร หรือดาวเกต เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่แปด โจฮันจีกาเล นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันได้ใช้กล้องโทรทัศน์ตรวจพบเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า หลังจากนั้นมีการค้นพบดวงจันทร์บริวารของดาวเนปจูน ชื่อไทรทันกับนีรีส และมีการค้นพบเพิ่มอีก ดาวเนปจูนจึงมีดวงจันทร์ที่ค้นพบแล้ว สิบสาม ดวง และจากการสำรวจของยาน Voyager สอง พบว่า ดาวเนปจูนมีวงแหวนประมาณ ห้า วง แต่เป็นวงแหวนที่มืดมากจนไม่อาจสังเกตได้จากโลก ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์แก๊สประเภทเดียวกับดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และดาวยูเรนัส นอกจากนี้ยังพบว่ามีพายุหมุนขนาดใหญ่เท่ากับโลกอยู่ทางซีกใต้ของดาวเนปจูน มีลักษณะคล้ายกับจุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดี สอง วัตถุท้องฟ้าที่เป็นส่วนประกอบของระบบสุริยะนอกเหนือจากดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ทั้งแปดดวง และดวงจันทร์บริวารของดาวเคราะห์ต่างๆแล้ว ยังมีวัตถุท้องฟ้าอื่นๆที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ คือดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง และอุกกาบาต หนึ่ง ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์แคระเป็นวัตถุที่มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ มีมวลมากพอที่จะทำให้เกิดแรงดึงดูด จนวัตถุมีขนาดเกือบทรงกลม มีวงโคจรซ้อนทับ หรือใกล้เคียงกับวัตถุอื่น แต่ไม่เป็นบริวารของดาวเคราะห์ดวงอื่น หรือวัตถุท้องฟ้าอื่น ดาวเคราะห์แคระมีสมบัติเหมือนกับดาวเคราะห์ แต่แตกต่างกันที่ดาวเคราะห์แคระมีวงโคจรซ้อนทับหรือใกล้เคียงกับวัตถุอื่น ส่วนดาวเคราะห์ไม่มีวงโคจรซ้อนทับหรือใกล้เคียงกับวัตถุอื่น ปัจจุบันวัตถุท้องฟ้าในระบบสุริยะที่ได้รับการรับรองว่าเป็นดาวเคราะห์แคระมีทั้งหมด ห้า ดวงดังนี้ หนึ่ง พลูโต สอง ซีรีส สาม อีริส สี่ ฮาวเมอา ห้า มาคีมาคี เกร็ดวิทย์น่ารู้ ดาวพลูโตมีวงโคจรเป็นรูปวงรี ซึ่งมีวงโคจรบางส่วนซ้อนทับหรือใกล้เคียงกับวงโคจรของดาวเนปจูน และไม่สามารถควบคุมแรงดึงดูดและวงโคจรของสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบวงโคจรของมันได้ ดาวพลูโตจึงถูกลดสถานะจากดาวเคราะห์เปลี่ยนมาเป็นดาวเคราะห์แคระ สอง ดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์น้อยเป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กจำนวนมากที่อยู่ในระบบสุริยะ มีขนาดเท่าเม็ดฝุ่นจนถึงขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตร ดาวเคราะห์น้อยประกอบด้วยหินและโลหะ ถูกสันนิษฐานว่าเกิดจากการแตกกระจายของดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในอดีตนานมาแล้ว ดาวเคราะห์น้อยจัดเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ และมีการโคจรรอบดวงอาทิตย์ เช่นเดียวกับดาวดวงอื่นๆ ดาวเคราะห์น้อยส่วนมากจะเกาะกลุ่มกันเป็นวงแหวน อยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี เรียกว่าเข็มขัดดาวเคราะห์น้อย ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านกิโลเมตร สาม ดาวหาง ดาวหางเป็นวัตถุท้องฟ้าในระบบสุริยะ เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ และเป็นวัตถุท้องฟ้าที่ไม่มีแสงในตัวเอง ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้ เนื่องจากแสงของดวงอาทิตย์ตกกระทบพื้นผิวของดาว แล้วสะท้อนมาที่โลก ดาวหางโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นรูปวงรี และเมื่อดาวหางอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ ดาวหางจะคล้ายก้อนน้ำแข็งสกปรก มีหินและฝุ่นเกาะกันเป็นส่วนประกอบ เมื่อดาวหางเริ่มเคลื่อนเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ น้ำแข็งรอบนอกจะระเหิดกลายเป็นแก๊สและฝุ่น ทำให้เห็นเป็นหางของดาวหาง ชี้ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ ยิ่งเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้น หางของดาวก็จะยาวขึ้น ถ้าโลกโคจรผ่านวงโคจรเดิมของดาวหางด้วยอัตราเร็วสูง แรงโน้มถ่วงของโลกจะทำให้เศษชิ้นส่วนของดาวหางที่เหลืออยู่ในวงโคจร ปรากฏเป็นฝนดาวตก สี่ อุกกาบาต อุกกาบาตเป็นก้อนวัตถุแข็งจำพวกโลหะและหินขนาดเล็กนอกโลก ที่อยู่ในอวกาศ เมื่อโคจรเข้ามาใกล้โลก จะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูด ให้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกด้วยความเร็วสูง จึงเกิดการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลกแล้วลุกไหม้ จนมองเห็นเป็นแสงวาบ ถ้าเผาไหม้ไม่หมดก่อนตกลงพื้นโลก เรียกว่าอุกกาบาต แต่ถ้าเผาไหม้จนหมดก่อนตกถึงพื้นโลก เรียกว่าดาวตก หรือผีพุ่งใต้ เกร็ดวิทย์น่ารู้ กล้องโทรทัศน์ เป็นอุปกรณ์ที่นักวิทยาศาสตร์ประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อไว้ใช้สังเกตวัตถุบนท้องฟ้า กล้องโทรทัศน์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ส่องวัตถุที่อยู่ไกลๆ โดยจะขยายภาพของวัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และช่วยให้เรามองเห็นรายละเอียดของวัตถุเพิ่มขึ้น